ตุ๊ดอย่างเราเนี่ยนะฮะ เห็นแกงอินเดียปุ๊บทำยังไงครับ อย่างแรกเลยก็คือ เต้นฮะ สวัสดีฮะชาวบ้านชาวช่องทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ อยู่นิวซี กับเกร็ดความรู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะฮะ สำหรับ อี พี นี้เนี่ยถามว่าจะมีสาระให้ดูไหม ก็บอกเลยนะครับว่าไม่มีเหมือนเดิมนะฮะ แต่สิ่งที่เราอยากจะมาให้ดูวันนี้เนี่ย มันเกิดมาจากว่า flatmate ของเล่เนี่ยเขาไปได้ไอ้แกงอินเดีย butter chicken มาฟรีถุงใหญ่ๆ ขนาด สาม ลิตร ก็ได้หม้อใหญ่ขนาดนี้ครับ ด้วยความว่า ตุ๊ดอย่างเราเนี่ยนะฮะ เห็นแกงอินเดียปุ๊บทำยังไงครับ อย่างแรกเลยก็คือ เต้นฮะ จินนี่จ๋านี่ก็ขึ้นมาทันที แต่ว่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ย นอกจากจะมาเต้นไร้สาระแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาหาวิธีกำจัดมัน เพราะว่า พอกินไปหนึ่งมื้อแล้วเนี่ย มื้อเย็นกินกับข้าวกินกับอะไรธรรมดาไปแล้วเนี่ย มันก็ยังเหลือเยอะมาก จะทิ้งก็เสียดาย จะอุ่นซ้ำกินธรรมดาบ่อยๆเนี่ย ก็น่าเบื่อนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า แกง butter chicken ที่เหลือเนี่ย เราสามารถเอาไปประยุกต์ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ อ่ะนะฮะสำหรับเมนูแรกที่เราจะทำเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เอาไว้เสิร์ฟเป็น starter หรือ entree เอาไว้ไปงานปาร์ตี้ ไปงาน potluck party หรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าเอาไว้รับแขกเป็นอาหารว่างของว่างก็ได้นะฮะ ฮะ อะไรนะฮะ ทำไมเสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยน อ๋อ ถ่ายคนละวันฮะ ไม่ต้องตกใจ production เราเยอะมากนะฮะ เราก็เลยจะต้องแบ่งถ่าย จะได้โชว์หลายๆชุดนะฮะ ไม่ต้องห่วงอ่า อะไรนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเหรอฮะ ระวังหัว ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็น range สูตรความสูงมนุษย์ปกติทั่วไปนะฮะสำหรับหัวข้าพเจ้าเนี่ยก็เลยหัวขาดนะมาทำกับข้าวก็ต้องระวังหัวนิดนึง แต่ อย่าไปสนใจมันเลยนะคะไร้สาระพวกนั้น มาเรามาดูเมนูของเราดีกว่า อันนี้เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าอ่า เป็น pom pom แล้วกันนะครับ ก็คือเอา ไส้ butter chicken เนี่ยมาห่อด้วยขนมปัง แล้วก็เอาไปทอด แล้วมันก็จะกลายเป็นขนมกรอบๆแบบนี้ อันนี้คือทอดด้วย air fry นะครับ สีมันก็จะด่างๆหน่อย ถ้าเกิดว่าอยากให้สวยเนี่ย ทอดน้ำมันธรรมดาก็จะได้สีเหลืองทองสวยเหมือนกันเท่ากันทั้งหมดนะฮะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องมีขนมปัง อันนี้เราเลือกใช้เป็น wheat meal ไว้ อายอ่ะอย่าใช้คำว่าเลือกใช้เลย ใช้คำว่ามันมีติดบ้านเถอะ นะ ก็หยิบมาหนึ่งแผ่น ถ้าจะให้ดีเนี่ย ขนมปังใหม่เนี่ยอ่ามันจะห่อยาก แล้วก็ ไส้มันก็จะมันจะทำให้ติดยาก ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะผึ่งลมเอาไว้สักชั่วโมงหนึ่งก่อน แต่ถ้าไม่ผึ่ง เป็นไรไหมก็ห่อห่อไปเถอะทำกินเองที่บ้านมื้อนี้นะฮะ ยังไงก็ได้ สองที่ต้องมีก็คือ ถ้วยพลาสติกขนาดไซส์ที่ใกล้เคียงกับแผ่นขนมปังเพื่อเราจะมาทำโมมาทำพิมพ์ตัวตัดขนมปังนะครับแล้วก็สามก็คือตัว butter chicken ที่เหลือของเรามาเริ่มทำกันเลยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเอาโมของเราเนี่ยทาบลงไป แล้วก็กด แล้วก็หมุนนิดนึงให้มันขาด แบบนี้นะฮะ แล้วก็พอมันขาดแล้วเนี่ยเอาออกมา มันก็จะมีติดนิดนึงเราก็ใช้วิธีการบีบ กล่องมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเศษขนมปังนี้ก็อย่าทิ้งเราก็สามารถเอาไปอบแห้งทำครูซอง เอาไว้สำหรับโรยสลงสลัดอะไรก็ได้หรือโรยซุปกินก็ได้พอได้ขนมปังแบบนี้มาปุ๊บเราก็เอา น้ำแตะมัน นะครับทาให้ทั่วๆไม่ใช่ไม่ใช่ทั่วทั้งแผ่นนะขอโทษอ่า ทาให้รอบขอบของมันนะฮะ
ขอบของแผ่นขนมปัง แล้วก็ตักไส้ใส่ทีนี้ถ้าไส้ไก่เราเป็นก้อนเนี่ยเราก็อาจจะต้องบีบนิดนึงเพราะมันจะห่อง่ายขึ้น นะฮะ ใส่ไส้ก็ประมาณช้อนชาหนึ่งเพราะว่าไส้ขนมปังเราเล็กไม่งั้นมันจะห่อไม่ได้ ถ้าขนมปังตากแห้งผึ่งลมมาก่อนเนี่ยมันก็จะห่อง่ายขึ้น มาดูกัน แล้วก็พับ แล้วก็บีบไป ให้ตรงขนมปังส่วนที่มันเปียกน้ำเนี่ยนะฮะมันเข้าไปติดกัน
ปึ๊บเสร็จ ก็จะได้เป็น ขนมปังแบบนี้แล้วเราก็เอาไปลง air fry ทอด ก็จะได้ขนมของว่างง่ายๆเอาไว้เสิร์ฟเวลารับแขกหรือว่าเวลาเอาไปออกงาน potluck party หรือไปบ้านเพื่อนไปอะไรอย่างนี้ ได้แล้วนะครับ สำหรับเมนูแรกของ การกำจัด butter chicken ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเมนูถัดไปที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือ butter chicken puff นะฮะ ทำยังไงง่ายๆเลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซื้อแป้งพัฟ pastry สำเร็จรูปมานะฮะแล้วก็พอได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาออกมาทิ้งไว้นอก freezer ข้ามคืนนะฮะโดยที่ต้องหาอะไรปิดไว้ไม่งั้นมันจะแห้งนะครับกรอบเราก็ต้องหาอ่าผ้าขาวบางชุบน้ำหรือว่าของเล็กก็คือเอากล่องเนี้ย ฝาปิด ครอบเอาไว้ก็จะได้ไม่แห้งมากพอมันละลายหมดดีแล้วเราก็มาพร้อมใช้งาน วิธีทำวันนี้คือเราจะทำง่ายๆเราก็เริ่มจากเอาไอ้แผ่น pastry ของเราเนี่ยพับครึ่งก่อน มันเป็นแผ่นแป้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะเราก็เอามาพับครึ่งแล้วก็ ตัดครึ่งเลย ตามรอยแบบนี้ เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองแผ่น ถามว่าถ้าเราไม่มี pizza cutter แบบนี้ใช้อะไรตัดแทนได้ไหมหูต้องถามจริงๆเหรอ ใช้อะไรตัดก็ได้มีดเมิดมีดทำครัวอะไรก็ได้หรือแม้แต่ ช้อนเฉยๆนี่ยังตัดได้เลยคุณ นะชาวช่อง ตัดตัดเข้าไป อันดับต่อไปเราได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ไส้ เราก็จะใส่แค่อ่าม หนึ่งส่วนสามแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพับครึ่งปิดแล้วก็ กดขอบมัน ถ้าไก่มันเป็นชิ้นถ้าไก่มันเป็นชิ้นใหญ่มากอยู่เนี่ยเราก็บี้มันบ้างก็ได้ให้มันแตกหน่อยมันจะได้ห่อได้ง่ายขึ้นไม่เป็นก้อนใหญ่โตเกินไปนะฮะ Butter chicken ฟรีเจ้านี้นี่เขาให้ไก่แบบไม่ห่วงเครื่องจริงนะฮะ เพราะว่าเขาทำให้เป็นอาหาร staff อะเนาะเขาก็เลี้ยง staff เขาดี จากนั้นเราก็เอาน้ำเปล่ามา ทาขอบมัน นี่นะฮะ แล้วก็พับ โหลด เนี่ยแล้วเราก็กดขอบให้มันติด กดให้แป้งมันติดกันนะฮะ ตามริมขอบมัน จากนั้น ได้เป็น Pocket Pillow แบบนี้แล้ว เราก็จะต้องมา จับขอบมันอ่าซึ่งเราก็ใช้เทคนิคง่ายๆวันนี้ crimping ง่ายๆแบบฝรั่งวันนี้ก็คือใช้ส้อม ส้อมเนี่ยนะฮะ กดเข้าไป เห็นไหมเนาะ แล้วก็ช่วยให้แป้งมันติดสนิท กันขึ้นนะฮะ นี่ เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็ทำชิ้นต่อไป เรียบร้อยเราก็จะได้พัฟที่ crimping สวยงาม สำหรับเอาไป อุ่นกินได้ ตอนไปใช้งานจริงเนี่ยเราก็แค่เอา egg wash หรือเอานมหรือไม่ก็ไข่แดง ผสมน้ำน้ำเย็นเนี่ยนะฮะทาหน้ามันนิดนึง แล้วก็ไปเข้าเตาอบ อ่าเข้าอบประมาณ สิบห้า นาที หรือไม่งั้นก็เข้า air fry เลยก็ได้นะฮะ ก็ง่ายดี เท่านี้นะครับก็ได้อีกหนึ่งเมนูง่ายๆละสำหรับกำจัด butter chicken ของเรา เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกันฮะ และสำหรับเมนูสุดท้ายนี้นะฮะ ก็ ในเมื่อ เรามีร้านญี่ปุ่นเป็นของตัวเอง เนี่ยนะฮะ เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ ฉะนั้นเมนูสุดท้ายเนี่ยเรามาลองทำ rice ball ไส้ butter chicken กันดีกว่า เดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยครับ บุกเข้าครัวนะครับ แล้วก็ในเมื่อเรามี เชฟอยู่ เราจะทำเองให้เลอะมือไปทำไม ฉะนั้นเราก็ใช้ งานให้เชฟทำให้ซะเลยนะฮะ นี่ก็คือตัวอย่างสักสามเมนูนะครับ ที่เราสามารถทำได้ในการใช้กำจัดของเหลือ butter chicken ของเรา นอกจาก butter chicken แล้วเนี่ย แกงทั้งหลายทั้งหลายที่เรามีเนี่ย เช่นแกงแนงหรือว่ามัสมั่น หรือแกงเขียวหวาน เราก็สามารถนำมาใช้เป็นไส้พวกนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นอกจากจะเป็นเมนูแบบนี้เนี่ย เราก็ยังสามารถเอาไปทำเป็น quesadilla เป็นพิซซ่า เป็นทอร์ติยาก็ได้นะฮะ ก็เป็นไอเดียสำหรับให้ชาวบ้านชาวช่องไปลองทำกันดูทุกท่านนะฮะ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับ นอกจากเมนูอาหารแล้วเนี่ย เราก็ยังต้องการรับสมัครเชฟมาแทนเชฟของเราด้วย หรือไม่งั้นถ้าเกิดว่าใคร ที่สนใจ อยากจะทำร้านญี่ปุ่นเล็กๆนี้ หรือพอจะทำอาหารเองได้ อยากจะเป็นเจ้าของร้านมาลงทุนซื้อร้านนี้ก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ยังไงเนี่ย ถ้าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์บ้างเนี่ยก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม กด subscribe กดมันทุกอย่าง กดมันเข้าไปนะฮะ ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะฮะ ชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกทีวันศุกร์หน้านะครับ สวัสดีครับ